4K ก็ไม่ใช้ได้
เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ดีกว่าเยอะเลยอ่ะ โอ้ มา เดี๋ยวทานนี่นะครับเอาเป็นโจ๊กทุกอย่างใส่ไข่หนึ่งแล้วก็โจ๊ก
โจ๊กไม่ใส่เครื่องในใส่ไข่หนึ่งครับ
ครับ เดี๋ยว พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นหลังไหนที่จอง เขาจอง
โอเคนะทีมงานกองถ่าย
มันคือแฝดไงมันคือสมคิดกับจิตดีไงที่บอกมันคือ ชื่อมัน
คือเหมือนกัน
มันสมคิดหรือจิตดีแค่นั้นเองแต่มันดันพูดพ้องกันจน แล้วก็เอาขาตั้งกูดอกอันเดียวพอมั้ง เนี่ยเดี๋ยวแล้วก็เอาผ่านไอ้ตัวนี้เอา
หาตั้งกล้องไว้
ไม่ต้องไม่ใช้
โอ้โหกูดอกเลย
ใช้แค่ นี้ก็พอถ้าใช้แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้พี่ใช้เบา เบาเอามันขาวไง จะไม่ค่อยใช้ร่มหรอก ถ่ายก่อน ก็วันนี้จะเป็นสไตล์โฮมมี่บ้านๆอยู่บ้านอบอุ่นอบอุ่นนะเพราะว่าเป็น ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพ อาหารกินแล้วสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้ ห้องด้าน ห้องรับแขกเล็กอันนี้ก็น่าสนใจทำงาน โต๊ะนี้น่าใช้ โอเค โต๊ะผู้บริหาร ได้อยู่นี่พาชมบ้านของสมคิดจิตดีก่อน เลือกมุมได้เยอะเลยขึ้นชั้น2ดูนิดนึง อันนี้ ห้องนั่งวินเทจกับมุมโต๊ะทำงาน ได้เลยมุมนี้สวยงาม นะฮะ อ้าวสวัสดีครับ ณัฐพลคนสร้างภาพวันนี้มาอยู่บ้านที่มันอบอุ่นมากเลยเขาชื่อว่าสมคิดจิตดีนะเดี๋ยวเราให้ดูภาพกัน ถ่ายผลิตภัณฑ์ Multiplan T นะครับ เป็น CEO ของ Multiplan T เกี่ยวกับสุขภาพเราก็จะต้องเกี่ยวกับ ผิวพรรณผสมด้วยออกกำลังกายอยู่บ้านทำงาน เดี๋ยวมาดูซิวันนี้ภาพจะออกมาอบอุ่นแค่ไหน
เขาอยู่แถวนี้แล้ว
แสดงว่าเขาก็อยู่แถวนี้แหละใช่ปะ ใช่ แน่เลย อันนี้ไฟเราเข้าหน้า เอากว้างขึ้นจะได้ซอฟ จะได้ซอฟ
8:30แล้วจ้า8:30แล้วจ้า
นี่ทำงานเร่งตั้งแต่เซตแรกเลยเหรอเอาเราค่อยไปบีบก็ได้ <laughs> กดดันอะไรตั้งแต่แรกเดี๋ยวยิ้มไม่ออก
อะไรนะ
จะแบบผ่านๆอะไรเงี้ย แต่ช่างผมมาดูตั้งใจดี
ออย
ฮะ
อย่าเครียด อย่าเครียดอย่าเครียด
เออ
สนุกสนุกอันนี้สติกเกอร์มันต้องมีหลายหน้ามาก จัดเต็มๆอย่างเงี้ยดีแล้วมันจะได้คมๆ เพราะเดี๋ยวเราใช้แฟลชไงที่เราเป็นแฟลชมาก่อน นี่นะครับอันแรกเราจะเป็น สติกเกอร์
เอาหัวข้อ
นะ
เดี๋ยวพี่พูดให้เดี๋ยวพี่พูดให้
อะไรหน้า เดี๋ยวบีบให้นั่งได้เลย
ออยอยากจะดูออยด้วยนะได้ไหม
ไม่ได้เพราะตาจะหลุด
ไม่ดูก่อนไงเราค่อยโพสได้ไหม
อันแน่
เอาให้จบอ่ะเออแล้วหลังจากนั้นก็คือเชื่อมั่นแล้วใน
เดี๋ยวพี่เช็คแสงเดี๋
เอาไว้ข้างหลังใช่ปะ
ตัวเอง
ยวพี่เช็คแสงนิดนึงครับ อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่เช็คหน่อย หันมาตรงๆติ๊กเกอร์เน้นๆหน่อย ขอดูแสงหน่อยขาวกว่าไหนเยอะมาก
เหนือสิ่งอื่น
หันขึ้นนั่งเลยขึ้นนั่งเลย
เราต้องอยู่ในการเป็น category เดียวกันอันนั้นเขาเรียก
ขึ้นนั่งเลยเดี๋ยว
ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหมติด
ใช่ใช่เพราะมันเน้นแบบ
โอเคโอเคโอเค
อะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดไงคราวนี้มันจะต้องสีหน้ามันจะต้องชัดไงคราวนี้
อ่า
สติกเกอร์ สติกเกอร์มันต้องชัดอยู่แล้ว
แววตาก็ต้องชัด
อืม
เลยค่ะ เออ ดีเลยเย้
ดีมาก
ทำหน้าดุแบบอย่าลืมเชื่อนะอย่า
อ้าว อย่าบังหน้าอย่าบังหน้า
อย่างนี้แค่นี้เฉียงออกเนี่ยเออแล้วก็ทำหน้าแบบ
เนี่ย
อันนี้มันเหมือนข้อหนึ่งชี้มาชี้ข้างหน้า
ทำหน้าอะไรนะ
ชี้ข้างหน้าก่อนอ้อ
แต่ว่าไม่ต่ำ อย่าบังหน้าแค่นั้นเอง
ซ้ายออกมาเออประมาณนี้
3 4ครับปั๊บมา1 2
โอเค
เออถือสองข้างไปเลยลูก มันว้าวอ่ะเนี้ยเออ
ตาแบบ
เออ
เอาแบบไหน
ชีวิต hard sell ของฉัน
เนี่ยเหรอ วางเงี้ยเหรอ
วางมือ
นี่เออเหรอเอาวางเหรอ มันดูหนักไปนะ ทำนี้ดีกว่า
ยังไม่มีพวกท่าไม่มีพวกท่าชี้พวกอย่างนี้เลยนะ
แต่ว่ามือมันจะไปบัง
แล้วเอาไปใส่
ชี้ไปชี้มา
อ๋อแต่ว่านั้นมันเป็นคอนเทนต์ว่ะมันไม่ใช่สติ๊กเกอร์
เล็บได้ไหมเนี่ย
สติ๊กเกอร์มันต้อง
เล็บไม่ค่อยได้
จบ
ไม่เลยไม่เห็นไม่ต้องมีเล็บหรอกถูกแล้วเรา healthy
ได้อย่างเงี้ยแหละ
สองขนาดนะ
ใช่
โอเค
มันจะได้รู้
เอียมองกล้องก่อนสวยงาม
3 4ปั๊บมา3 2 1ครับเฮียกว่านี้นิดนึง มาแล้วของมาแล้วของมาแล้ว ความหน้าลงนิดนึงไม่ใช่เอ้ยความกล่องเรียกความหน้าความกล่องลงนิดนึงเผื่อไว้นิดนึง มันมีแววสปอตอยู่ ไป3 3 4 3อีกทีนึงอีกทีนึงเต็มที่3
ได้อย่าไปเก่งอย่าไปเก่ง
4เราต้องใส่ตาเยอะๆ3 4ครับ
เออเนี่ยคือบอกแค่ตาแล้วทำได้แล้ววันนี้กูง่ายแล้ว
3 4 โอเค ไอ้มือเนี้ยเอาไปไว้บน
เนี่ยเหรอคะ
ลองหาวิธีให้มันแบบจับดูแบบ
ไม่รู้เขาเอามาทำไมวะพี่มึงเสื้อขอบมันเล็กหายไปเลยวะ
คิดว่ามันคอเต่า
คิดว่ามันใหญ่กว่านี้หน่อยใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของขวัญปีใหม่ไหมคะ
เออเอาอีกไหมคะเอาอีกคนละ2 กล่องไหมจะได้ครบ4กล่อง
มันต้องเฉียงประมาณนิดนึง
หรอคนละกล่องก็พอมั้ง
มันขึ้นสูงกว่านี้ได้ปะ
ก็4กล่องไปเลย
ใช่
มันจะดูเยอะ
สิคะ
หรือมันสุดแล้วปะ
ไปปะ
นุ่มดีดาเข้าไปลูกอย่าแย่ลูกเออมันดี เออ
3 4
ยกมาอย่างนี้สองคนเออเอียงเออน่ารัก
สองมือขึ้นมาชี้ทั้งคู่เลยนั่นแหละ
เออสวยงาม
รวมนี้อัดอีก 3แบบ1 2 3 1 2 3
กอดอกเชือกโค้ดนะคะ ไม่ผ่านนะตา ไม่ผ่านนะตา
โอเคไม่ผ่าน
อ๋อไม่ผ่าน
เออ
ไม่ได
มื้อ้นี้กินอะไร
มื้อนี้กินอะไรทำท่าไหน
มือนี้
มื้อนี้กินอะไร
โอ้โหคำถาม
ใช่ใช่หนูทำท่าไหนไว้อ่ะ
มื้อนี้กินอะไร
อ๋อโอเคโอเค
ไอ้นะถ้าคิ
อ่ะได้ได้
ดก่อนกินคิดก่อนกิน คิดก่อนกินไม่เป็นไรเอา50ของอันเนี้ย นิคอนแล้วก็ เดี๋ยวขอ reflect เอาดอ
ไม่ยังไม่ได้ตัดเลย
<laughs> แค่ทำเป็นเดิน จะทำเป็นแค่เดินออกจากบ้าน
ถ้าเดินก็ไม่ต้องมีซอง
แค่แบบว่าฉันจะไปทำงานแค่ feel
เอาเริ่มนางแบบอีกแล้ว
นี่ตา
อ้าวลืม
เสื้อข้างในยัง เสื้อมันหับอยู่ เกงข้างล่าง
ดึงแรง
ทำเป็นเดินก้าวด้านนี้ออกไปแล้วค่อยมองไปด้านนู้น พี่จะเห็น เบื้องหลังเบื้องหลัง ออกมาตรงแสง ให้มันโดนแดด อ่าฮะ นั่นแหละ เป็นบ้านไปเลย สาม นั่นแหละ3 2
เรียงนิ้วหน่อย
เปลี่ยนทรงผมเล็กน้อย โอเคตรงนี้ จัดไฟเบานิดนึง
กำลังจะลุกอะแบบ อ่ะ กำลังจะลุกนิดนึงโอเค
ได้ไหมต้องโน้ม
ไม่เป็นไรเอาทำไป
นั่นแหละนั่นแหละไป1 2มองตรงๆไปทางนู้น
จิกจริงจิกจริง
3
ลองจิกจริงแล้วเอาออกมาจากปากเดี๋ยวค่อยเช็ดอ่ะจิกจริงแล้วก็แล้วก็เอาลงมาจากปากเอาลงมาจากปากไทยอ่ะเราจะไป
ฝึกใหม่ฝึกใหม่ก่อน
โอเค
ห่างหายจากข้างนอกไปแป๊บหนึ่ง
เอาใหม่
เอาใหม่ พักอ่ะเราประชุมเสร็จเรามาพัก
ยกแขนกัน
เรามาพักเรามาแปะลงไปเรามาแปะรอเดี๋ยวมันเป็นศัตรูนะนั่นแหละ นี่
โซ่
3 2ดีครับ3 2 1ครับ ดีแล้วดีแล้ว
เมื่อกี้ดีแล้วนะลูกนะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ค้างไว้แบบเมื่อกี้จำความรู้สึกที่ทำไว้ที่โซเขา
ดีแล้วดีแล้ว นิดนึงครับ 3 2มือเมื่อกี้มาไว้เท้า จะได้ดูปัดปัด มองตรงนิดนึงมองไปข้างนอกนิดเดียว ดี3 2โอเค ขอเปลี่ยนฝั่งบ้างอ๋อถนัดด้านซ้ายเปลี่ยนฝั่งบ้างไม่เป็นไร ให้มันสบายไปเลยให้มันสบายไปเลย
แบบฟาดฟาดเหรอ
แอตติจูดเหมือนจะขายพี่ตรงเนี้ยเหยียดแขนมาตรงเนี้ย
อ๋อโอเค
จะขายพี่หน่อย
นี
ลองหน่อยลอ่งหน่อย
ได้
ขอ85มา
รูปเมื่อกี้
พี่เขายังไม่ได้ถ่ายอ่ะเราอ่ะ
เดี๋ยว85 500 125
อะไรคะ
Multiplan T
โอ้โหพอพูดคำว่า MultiplanT แบบดูสดใสมากเลยนะคะรักเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
ใส่ผ้าช่วย
ขายไปขายไปก็ขอโทษค่ะลูก
3 2ครับ3 4ค่ะ3 2
สวยมากออยสวยมาก
3 2 1 3 2 3มองทางอื่นหลับหลับเขินๆไป
สวยมาก
ไม่ต้องหลับจริงไม่ต้องหลับจริงแบบแค่พัก
ให้เขาพักไปก่อนให้เขาหลับจริงไปก่อนยัง แล้วมอง
3 4ครับ3 2 1
ทิ้งมือลงไปอีกนิดนึงทิ้งมือที่ถือมา
3 2
ลงไปนิดนึงลูก โอ้ยสวยมากออยโคตรสวย
3 4 3 2ชุดต่อไปเป็นอะไรดี
ชุดต่อไปเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะต้องแกะค่ะมานี่มาเสื้อเชิ้ตที่คอไหมหรือว่าจะออกกำลังกาย
ยังไม่ออกยังไม่ออก
เพราะว่าเราต้องปล่อยผมอยู่
จะนั่งกับโต๊ะ นั่งแบบนั่งกับโต๊ะทำงานได้ไหม
ได้
เป็นนั่งกับโต๊ะทำงานบ้างไอ้ท่าแบบพวกนั่ง
งั้นขึ้นไปห้องอื่นปะ
ห้องข้างบนตรงนี้
อ่ะขึ้นไปข้างบนลูกยังไม่เปลี่ยนชุดค่ะที่รัก
โต๊ะทำงานนี่ อันนู้นเป็น เหมือนนั่งประชุมแต่คิดว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชุดอื่นก็ได้ ชุดนี้นั่งยาก เนี่ยนั่งอ่านหนังสือเนี่ยนั่งปุ๊บปุ๊บ
มันต้องยังไงพี่เอกหนูจะได้ให้ออยดูอย่างนี้ป่ะ หรือว่าอ่านหนังสืออย่างนี้
อ่านหนังสืออ่านหนังสือ
อ่านแบบตรงๆเลยอะเหรออ่านแบบนั่งอย่างเงี้ยตรง
พี่จะวางของบ้างอ่านไหมใช่อ่านบ้างยังไม่ได้ถ่ายพวกช็อตมือช็อตอะไรไง
นี้เนาะ อ่าโอเค
อยากได้ mood อื่นบ้าง
ตรงๆก็คือตัวตั้งประมาณนี้เนาะกล้องมาจากตรงนี้ใช่ไหมเมตร
เข้าฝั่งนี้
ไปตรงนั้นพี่เอก
เป็นแสงด้านบนครับ
แล้วก็เรียกไปหลังหัว
แสงด้านบนนะ
อันนี้
มันไม่แรงงั้นไม่งั้นต้องส่องแล้วหันกลับมาเลยไม่งั้นไม่มีริมถ้าชิ่งอ่ะเบ้าอ่ะ rim light ไม่ขึ้น
ไม่ต้องใช้นี่
งั้นตรง
เออขอโทษ
ไปไว้ตรงหนุ่ม
เสื้อเดี๋ยวพี่มีเสื้อให้ เสื้อเราลงมาเปลี่ยน
อาจจะพับขาแล้วไปพิงไว้เลยแล้วหัน หัวลงมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเข้าฝั่งนู้น ก็จะ
นั่งให้สบายก่อน
ดูนั่งต้องเข้าไป
นั่งเหมือนเด็กเรียน
นั่งเหมือนเด็กเรียนเราอย่าบีบอย่างนั้น
นี่คือตัวยาวใช่ไหม มันเลยกดลงไปเยอะเดี๋ยวมันจะไม่ทำไมไม่เหมือนทำไมไม่เหมือน
ใช่ นี่
ตั้งไหล่ขึ้นมาไม่ต้องเอาไหล่เท้าละ
นี่ แหกขาออก
เอางี้อย่างงี้ มินิมอลก่อน ลองนั่งงี้ แล้วก็เริ่มวางจัดของให้มันเป็น ไอ้พวกทำอย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ทัดมาด้านนี้
โอเค
เดี๋ยวมันจะไปเอง
เอาค่อยๆทำค่อยๆมินิมอลไม่ต้องตัวแข็งค่อยๆทีละนิดเดี๋ยวเขาได้
เดี๋ยว เพราะว่า ขอเป็น
เอามือแข็งแล้วลูกมือแข็งแล้วลูกค่อยๆขยับ มือแข็งแล้วลูก
ท่านี้ไว้พี่โฟกัสอันนี้โฟกัสขวดอย่างเดียวพอไปสไลด์
ใช่ ค่ะ
เอาพัดขวดได้ ข้างหลัง ใช่หนึ่งรูป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไม่ต้องมองละมองตรงไปที่หนุ่ม หนุ่มอยู่ไหนก็ไม่รู้นะพี่บอก เหมือนมีคนแอบถ่าย โอเค อ่ะ คราวนี้ขอมืออย่างเดียว ขอมืออย่างเดียว มองตรงไป ทำเป็นก้าวยาวๆ1 ก้าว 1 2พร้อมครับ3 2 1ครับ
ดี
1 2 3ครับดี3 2 1 3 2
วางจอยๆก็ได้เออดี
ชัตเตอร์ชัตเตอร์ เข้าใกล้มาแล้ว
เขียนให้เขียนให้
1 2 3ครับขอใกล้1รูป
แหงนหน้าขึ้นอย่างนี้เราค่อยปล่อยคอปล่อยไหล่ ดี
3 4ค่ะ
มือเก่งเอามือลงมาอีกนิดนึงมือ
3
โอเค
3 2 1ค่ะดี
แล้วทำเหมือนกำลังจะปิดคอม โอเค
3 2 1
แล้วปิดจริงดิค่อยๆปิดจริงดิ ดีงามสวยมากเข้ากับซีรีส์ที่แล้ว โอ้ยถ่ายดีอ่ะเธอฉันชอบ
ได้เป็นได้งานเลยนะครับ
ได้การเลยได้คอนเทนต์เลย
มานั่นแหละเราสนใจหนุ่มแค่มองนะไปแค่รู้ว่านั่งทำอะไร3
โอเคดีโอเคดีไม่ต้องสนใจเจ้หรอกเจ้มันไร้สาระ
2 1ครับมา
ตรงนี้
1 2 3มา
ตรงนี้
ยกขึ้นอีก1 4ค่ะ3 2 1ครับ
สวยเพราะว่าไม่เห็นขา
อ่ะ
แล้วก็เสื้อกล้ามยูนิโค
ขอดูหน่อย
แต่ Shutterstock
โอ้เหมือนมากอ่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้โห
เราขายไหมเราทำ
ไม่เอาไป
โคตรเหมือนน่ะ
รายได้ไหมเราทำรายได้ไหม
ทำอะไร
ทำได้แค่ไปลบ Apple ออกแค่นั้นเอง
เปล่าแกทำชัตเตอร์
มีก้นด้วยเว้ย
ลบโลโก้ออกจบเลย
นี่เดี๋ยวนะเอาชุดอะไรนะพี่แนน
เลยค่ะ
3 2 1 ครับ 1 2
ดีค่ะสวยค่ะไปถ่ายซิไปถ่ายซิรูปนี้ถ่าย
โอ้ดี
หรอไม่สวย
มียืดยืดยืดตาโอ้โหแขนถึงเพดานเลย
เดี๋ยวเจ๊ถ่ายเอง อ๋อ
กำลังถ่ายโอ้ เดี๋ยว มันเกินที่เราคิดไง
หัวเราะเสียงนั้นมันแหละตลก
ไม่ต้องยิ้มก็ได้
Mindfulness แป๊บนึงนะพี่
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม
นั่งยิ้มลูก อยู่กับตัวเอง หายใจเข้า ปากนี้เนาะข้างหลังตึง ข้างหลังตึงตรงนี้เถิบเข้าไป เก่งไหมลูก
คือ
สบายไหม
ตึงไงออยเป็นคนตึงอยู่แล้ว
อยู่ ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆ
เป็นคนตึง
หูตึงอ่ะ
แสงสวยค่ะแสงกำลังสวยไม่ต้องยิ้มลูกอยู่กับโยคะมัน
3 4
mindfulness เหมือนนั่งสมาธิลูก
3 2 1 ครับ
หายใจเข้าไว้โอเคแล้วหน้าผ่อนคลายหน้าผ่อนคลายลูก
ขอขึ้น ขอส่องไกลหน่อย นั่นแหละ200 125 250
นิดนึง ม้วนก้นกบนะคะ
มาเร็วเร็วเร็ว
โอ้
หายใจเข้า
แนนออกด่วน
สวยพี่แนนเลยเดี๋ยวแดดมา
มีเวลานิดเดียวไม่ต้องเข้าไป
แดดหมด
นั่งกระพือกระพือตัวเองไปค่ะ เอานั่ง warm ขา
มองค่ะ
เหมือนเดิมใช่ใช่
เพราะว่าขาเขาตึงไงผีเสื้อไม่ได้ไงพี่เอก
เอาเหรอทำไมอ่ะ
ขาเขาตึง
นี่เขาไม่ทานเลย
เจ้าสองท่าพอ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนั่งธรรมดา
โอเค
นั่งหันหลังเนี่ยเมื่อกี้ใช้ได้นี้ไปแล้วไง
ไม่ต้องบิดเอวเลยอ่ะยืดตัวดึงขึ้นดึงกระดูกสันหลังขึ้น
อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ไล่ถ่ายไปก่อนเนี่ยพวกยืดเนี่ย
อือฮึ
จะได้ไม่ต้องใช้
ยืดง่ายเลย
ไม่งั้น body มันเยอะ เอาแสงหายอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรงั้นเอาขึ้นหน้ามาหนึ่ง ขึ้นตรงนั้นแหละครึ่งหน่อยโอเค
แล้วท่ายืดเหรอคะ
ใช่ครับ
มันบิดไม่ตรงยกอย่างนี้ก่อนยกอย่างนี้ก่อน
หลับตาอย่างเดียวเลย หลับตาอย่างเดียวเลย ไปเรื่อยเดี๋ยวพี่จัดเอง พี่จัดเองมีความสุขกับการ เตรียมกินข้าวมือเดียวมือเดียว
มือเดียวนะ
นั่นแหละนั่นแหละมือเดียว3 2 1ครับ3 2 1ครับนะ นิดนึงครับ3 4ค่ะ
สวยมากค่ะแดดมาแล้วค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่อยๆหายใจออกปล่อยไหล่คลายไหล่คลายไหล่ทิ้งไหล่ลงมาค่ะทิ้งไหล่ลงมาโอเคแดดร้อนไม่เป็นไรหลับตาไว้ค่ะ
3 2 1 2 3ครับ
น่ารักน่ารักมากลูก
ใช่สุดเอา product มา product มา3 4 ลงต่ำ
เออ เออ
3